นะครับวัดที่เราจะไปกันก็คือวัดธรรมังนะฮะตอนนี้ผมมาถึงป้ายหลักกิโลของสามแยกแล้วนะครับทางด้านหน้าจะไปพะโต๊ะนะฮะด้านซ้ายมือจะไปวัดธรรมังนะครับเราจะไปวัดธรรมังกันเลย ติดตามผมกันมาเลยครับ ผมจะไปดู วัดนะครับ ความสวยงามของวัดที่นี่นะฮะ พี่ครับ พี่ครับวัดธรรมังอยู่ฝั่งนี้เหรอ วัดธรรมังอยู่ฝั่งนี้นะ วัดธรรมังวัดธรรมัง ครับ ขอบคุณมากครับ เราจะไป วัดธรรมัง Let's go ครับ ขากลับครับขากลับจากสุราษฎร์ธานีนะฮะเราก็มาเที่ยวชมกัน ที่วัดนะครับ ก็จะถ่าย ความสวยงามของวัดนะฮะแต่ว่าอยู่ วัดกันดารนิดนึงนะครับวัดเขาอยู่ เลยมากนะฮะแต่ว่าผมก็จะนำเสนอ นะครับ ความสวยงามของวัดที่นี่นะครับให้กับทุกคนได้ชมกันเลย Let's go ที่วัดธรรมังนะครับมากับเจ้าเวฟคันแดงคันนี้เลยนะครับนี่คือทางเข้าของวัดธรรมังนะฮะ นี่ครับนี่คือทางเข้าต่อวัดธรรมังนะครับแล้วก็ได้มาเจอพระศิวลี ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าเลยนะครับวันนี้ผมก็จะ มาเที่ยวกับวัดที่นี้นะครับกับชิวๆกับผมเองนะฮะ นี่ครับปากทางเข้าวัดธรรมังนะครับก็อยู่อยู่ไม่ไกล จากเขตอำเภอหลังสวนแต่ทางขากลับใน ถนนเอเชียนะฮะ กลับมาแล้วก็จะเลี้ยว เข้าทางเข้าทางช่องสะท้อนนะครับก็เลี้ยวตรงมาเลยแล้วจะมีป้าย สามแยกบอกนะครับว่าวัดอยู่ด้านไหนนะครับตามผมกันมาเลยนะครับวันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่วัดธรรมังแล้วนะครับผมก็จะ นำทุกท่านนะครับไปเที่ยวชมความสวยงามของที่นี่นะครับ นะครับที่นี่เป็นวัดที่เงียบสงบมากเลยนะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็มีประติมากรรมที่ ช่างได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังให้ดูก่อนนะฮะด้านหลังคือโบสถ์นะฮะ โบสถ์นะครับโบสถ์ดู อลังการใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำทุกท่านเข้าไปนะครับ เข้าไปด้านในกันเลยนะครับ นะครับ ทางเข้าก็จะมีองค์พญานาคนะฮะองค์พญานาคประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มีทั้งสองข้างครับ สองข้างก็มีองค์พญานาคได้ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเหมือนกันนะฮะ กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับด้านบนก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ วัดแห่งนี้อยู่ไกลจากเขตอำเภอหลังสวนมากเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านทราบว่าวัดแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเขตอำเภอหลังสวนนะฮะแต่ว่าอยู่อยู่ไกลจากตัวเมืองหลังสวนมากเลยนะครับนี่คือประตูโบสถ์ทางเข้านะฮะ ทางเข้ามีความสวยงามมากนะครับ มีความสวยงามมากเลยนะครับส่วน ด้านข้างผมก็มีองค์พญานาคเหมือนกันที่คอยประดิษฐาน นะครับ อยู่ด้านหน้าโบสถ์นะฮะ แล้วก็ด้านข้างด้วยครับ ด้านข้างครับ มีองค์พญานาคประดิษฐาน ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะฮะรอบๆก็มีความสวยงามที่วิจิตรการตาด้วยนะครับ วิจิตรการตาด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่เหมาะสำหรับการนำครอบครัวหรือ อ่าเพื่อนสนิทนะครับมาเที่ยวที่นี่หรือมาทำบุญกันที่นี่ที่วัดธรรมังนะครับในเขตอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับผมขอแนะนำวัดแห่งนี้ให้ทุกท่าน ได้ มาเที่ยวกันหรือว่ามาทำบุญร่วมกันนะครับส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นรูปโบสถ์นะฮะ ด้านนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีความสวยงามและมีความวิจิตรการตาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับความสวยงามนะฮะ ความสวยงามนะครับมาทำบุญที่นี่กันได้เลยนะครับ หน้าวัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับความสวยงามนะครับของประตูโบสถ์ด้านนี้นะฮะ มีความสวยงามมากเลยนะครับ ด้านพื้นที่ผมเหยียบอยู่นี่เป็น กระเบื้องอย่างดีนะครับที่ชาว ที่นี่นะครับชาวบ้านที่นี่ได้ นำการทำบุญมานะครับและก็มา ช่วยกันสร้างวัดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือบุคคลทุกท่านที่ได้ทำบุญนะฮะทำบุญเพื่ออุทิศให้โบสถ์แห่งนี้ได้ เจริญขึ้นไปแต่ก็ยังขาดบางสิ่งบางอย่างคือ สีนะฮะ สี ยังยังไม่มีการทาให้เรียบร้อยแต่ผมต้องแต่ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ใครอยากทำบุญนะฮะมาทำที่นี่ได้นะครับมาที่วัดธรรมังกันเลยนะครับ ส่วนไฮไลท์อีกอีกอีกจุดหนึ่งคือ ด้านด้านข้างของโบสถ์นะฮะจะมีทางขึ้นลงเป็นแนวพญานาคเหมือนกันนะครับมีความสวยงามเหมือนกันครับ นี่ครับ ความสวยงามที่วิจิตรการตาเหมือนกันนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ ยังมีไฮไลท์อีกอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ผมยังไม่ได้นำเสนอนะครับเป็น เป็นไฮไลท์ที่ มีความสวยงามมากนะครับเราไปเราไปจุดนั้นกันดีกว่าเลยตามผมกันมานะครับ บรรยากาศน่าน่าจะมาท่องเที่ยวมาสัมผัส กันได้เลยนะครับแล้วก็มี มีตะไคร่ด้วยนะมีตะไคร่ด้วยนะครับ ผมเพิ่งเห็นเนี่ยฮะ สวยงามมากจริงๆนะครับ มีเอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกันเลยนะครับ ความสวยงามนะครับที่วิจิตรการตาเดี๋ยวผม <coughs> จะพาขึ้นไปบนหอระฆังกันนะฮะมาดูตาไคร่ก่อนดีกว่านะครับตาไคร่ของวัดธรรมังนี้ เป็นผลงานที่สวยมากแล้วก็ มา ไหว้หรือมา ขอหวย <laughs> ไม่ใช่ เย่ขอหวยมามามาบูชากันได้นะครับ ส่วนนี้คือตะไคร่นะครับของของที่นี่ของวัดธรรมังที่นี่นะฮะ นะครับก็มาสักการะท่านได้เลยนะครับ ตะไคร่วัดธรรมังนะฮะ นี่ครับตะไคร่วัดธรรมังนะครับมีความสวยงามและวิจิตรการตาด้วยนะฮะ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งผมจะพาท่านไปนะครับ บนหอระฆังนะฮะหอระฆังมีความสวยงามมากแต่ก็ ยังขาดขาดปัจจัยในการ ทาสีใหม่นะผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาทำบุญกัน นะครับขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า เพื่อไปชม ความสวยงามของหอระฆังที่นี่ นะครับหอระฆังที่นี่ นะฮะ มีเจ้าเหมียวเหมียวด้วยครับ นี่ครับ หอระฆังที่นี่นะฮะ มีมีสูงสูงตะการตาแล้วก็สามารถมองลงไปด้านล่างได้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้านล่างนะครับ นี่ครับ นะครับ อี พี นี้ผมก็อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวกันที่นี่นะครับเพื่อความสบายใจฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะได้มาทำบุญกัน บรรยากาศได้ยินเสียง เสียงธรรมชาติที่คอยกล่อมจิตใจเรานะฮะและความสวยงามของวัดแห่งนี้ รู้สึกว่าสบายใจครับที่ผมได้นำเสนอ การท่องเที่ยว แบบ ได้เสนอให้ทุกท่านได้มาทำบุญด้วยนะครับผมผมดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ วันนี้อากาศดีมากฮะ อากาศดีมากเลยนะครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆหน่อยแต่ก็ อากาศดีมากเลยนะครับก็อยากนำเสนอกับทุกท่านนะฮะ นะครับตามผมมาอีกจุดจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งฮะ จุดนี้ก็มีความสวยงามเหมือนกันครับ สวยงามมากนะครับ แต่ผมจะถ่ายรอบข้างให้ให้ให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ นี่ครับ มีความสวยงามจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกท่านมาสัมผัสกันที่นี่เลยนะฮะ ต้นไม้ต้นนี้สวยงามมากเลยนะครับเป็นเป็นบรรยากาศที่ เสียงกระดิ่ง ดังแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะครับ เราได้ผ่อนคลายจิตใจที่ร้อนรุ่มด้วยนะฮะ นี่ครับ ต้นโพที่สูง สูงตั้งงาขึ้นไปมีความสวยงามที่ อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสกันนะฮะ นี่ครับ ความสวยงามของที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้นำเสนอวัดดีๆ ที่อยู่ห่างไกล แต่ผม ล่วงจะนำทุกคนไปสัมผัสกับวัดที่สวยงามตามผมกันมาเลย
หนึ่งหมื่นห้าพันบุญบุญนี้ติปิเตปิ สัพพะโรควินิโมโตสัพพะสันตาปวาทิโตสัพพะเวรมติกันโตเนพุโตจะสุวังภวสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง